ไอโกอันพี
ให้จอสำลักเลย I go world
จริงสำหรับความสุขแน่ๆเลยเมากะเจ
อืม
สำลักความสุข
เรื่องของมัน
หลอกหลอกหลอกเล่นดูเล่นดู
สำลักความรักจากพี่เจ
ว่าไหนไม่ได้อยู่ที่กูแล้ว
อ่าแล้วดูปัญหาใครอ่ะ เฮ้ย โอ้ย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 หมัดแดงแรงฤทธิ์หมัดแดงแรงฤทธิ์
โอ้ ย ผมตายไปแล้ว
สารภาพมาสารภาพมา เดี๋ยวเพื่อนตายหมดแล้ว
อันนี้มันโหดมากเลย
โอ้โหพี่
อ๋อ
สู้เพื่อนเออสวย
โอ้โอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตาย สู้นะเว้ยเข้ามา ไอ้ขี้หนึ่ง เฮ้ยขอร้อง
ไม่มาล่าอยู่ช่วยด้วย
ไม่รวยมาสิยิง
สวยครับ
ถึงหมน
ช่วยด้วย
รวยมารว
ช่วยผมด้วย
ย
ช่วยด้วยเดี๋ยวไฟนี้
เจซี
อันติไปเลยนะ
เจซี
อะไรวะ
เวลเพย์พีซี
ฟักยาว
เซต
เตด
เซต
Do it
อุ้ยกูยิงตัวเอง
เฮ้ยโห bro
กูยิงตัวเอง ยิงตัวเองประมาณ3 นัดอะ หลงระเริงไปหน่อย sorry
หลงระเริง
เจไปเหรอ
เดี๋ยวกูไปอ้อมไปขวา
มันเล่นวิดีโอ
อืมไม่เข้าแล้ว
ซอมบ้าน่าจะเอาไม่ได้
วิดโดเออ
ถ้ามันจะเข้าให้กูนะ
น่าจะ ควีนแล้วนะ
อยู่ขวาโอเคตัวแล้ว
เจโอ้โหมึงอยู่คนเดียวใจด้วย
เออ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 
ชิวเก่งไม่ได้
นี่พวกมึงมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยเห็นเจตายเลย
มาแล้วมาแล้ว
วิดีโอโอ้ my god เอ้ย
โอ้โหโดน
โอ๊ย
คอนพอร์ต
เตะวิดีโอ โอ้ยแอนติ
เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่เล็งเมอร์ซี่ไว้
ตั้งไหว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 สวย
เฮ้ยมีวิโด
เจกำลังจะตายแต่ว่าเจไหวอยู่ เออ EMP
โอ้มันได้ชุบว่ะ
อุ้ยกดผิด
วีโดอยู่ทางซ้ายนะ
ไปไกลใช่ปะ
เออเนี่ยตรงเลนถนนนะถนนนะ
ซอมบ้าไป
ดูมาครับ
เอาลุมควีนได้ปะ
ยากยากยากมันอันติเจ ไฮนูนเนี่ยโอ
อืม้ได้เลือดน้อยเลือดน้อย
ย
ก็มันเสียชุบถ้าฆ่าแทงได้ก็ชิล
เอ๊ะแทงอยู่หลัง
เมื่อกี้ตาย ไม่มีไม่มีก้อนมันเมือก
ฆ่าแทงเลย
โอ้ยโดนละ
ไม่มีเมือกว่ะไม่มีเลเซอร์
สวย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 
อยู่แล้วเจอยู่แล้ว โนเฟส ไหนอีกแล้ววะ <laughs> ไอ้ เนี่ย ว้าอันเดดไอ้ซัมบ้าหนึ่งข้างหลังมึงเจตรงรูหมูอะ เจอปะ
ไม่เจอ
อ่ะเจอละ
โอ้ไม่ทันอะ
เอา
โอ้กูเลือดลดเป็นข้อ
โรเจอร์ อือ โอ้โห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  หลบ EMP ได้ไอ้ยโดนควีน อาดิโอส
โอ้ยข่าวไม่โดน
อ่า
หลังเข้า
อืม
โอ้โห
โอ้ข่าวตัวเองไม่ทัน
ซัมบ้าตาย
เฮ้ยตอนนี้มันโหด
โอ้โหตายเลยโห จุ๊บ ซัมบ้า
โอ้ข่าวไม่โดนเลย
โรเจอร์เอ้ยแอค
ปลายังไงให้โดน
น่ากลัวจังจ้าพี่ แต่อีกทีหนึ่ง แทงหนึ่ง ไม่หนึ่งละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
สวย
เกือบ
เกือบเกือบ
โอ้ ตาย
<laughs>
ข่าวมันต้องบิงบิงมาแปะแปะพื้นอะจะโดน
โอ้โหดัน
ไกลๆปะ
ไวเออ
ปลาไม่เคยโดน
มันปลายไกลปลายาก แบบบิงเข้ามาเลย ก็ปีน หลบหลบเอา เดี๋ยวขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบน
เออ โดนรอยไปแล้ว
<chuckles> โดนจี่
โอ้โหโดน
ตัวมันปรับใหม่คือมันแรง
เย่มันไอ้นี่ไวรัสแรงยิงเท่าเดิม
เพราะฉะนั้นแรงขายตะกินตังเข้าใจเปล่า
โอเค
โซเจอร์อยู่ข้างหลังข้างบน
อันติเจ คือแบบฟาราสองตัวเงี้ยลุมยิงมุม
เฮ้ย โอเค ผมไปก่อน
เบิร์ดอาริโอส
อืม
นะแคท
เปลี่ยนตัวทันไหม
อุ้ย
โดนหิ้วปีกไปไว้
อืมไม่ได้เหรอ
ช่วยทีม
ไม่ถึง
ทางขวา
ข้างซ้ายมี
Thanks
you know who คาวบอย
yes sir
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้นะเนี่ย
สวยจ้ะ ไปซ้ายนะ
อืม
ไฟสุดท้ายไฟสุดท้าย
คุยน่าจะมีนะตัง
ปีนอยู่นั่นนะ เหมือนสวย
ไม่ทำไหม
ลองซ้ายนะโอ้ยอื้อหือ
เอยิงนะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าริปเปอร์ให้ริปเปอร์อันไอ แคสซิดี้สวยครับ เคนจิเคนจิหนึ่ง มันจะติดนะ
อืม
ซ้ายได้ซ้าย ไม่ใช่มันนะกู
เฮ้ยสอรี่ว่ะ
It's okay bro you kill them all we win the game ดูด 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 ขอร้อง ทางรีบวิ่งไปเพราะมันติดแต่ไม่รู้ว่ากดได้เปล่า
เฮ้ยโหดูไม่ทัน
ขอร้องหนึ่งเซน หนึ่งเซนเท่านั้นมาครับ
อืมหืมโคตรจะแบก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
ยขอเจอพี่ชาย
เออโคตรจะแบกไอ้
เราจะแบกอะฮะ
อืมกัง กอดออกไปหนึ่ง
กดออกได้เหรอ
กอดอกนี้กอดอกนี้
เกินไป
ไอ้เหี้ยคิดโกรธตาปุ๊บ
ท็อปร้อย
ดู
กู
อะครับ
เหมือนกูก่อน
สัตว์เลย
ท็อปร้อยในดวงใจ
ในดวงใจเธอ
<laughs>
อืมตึงครับพี่
แบกหน่อยครับพี่
ไอ้เหี้ยทำเป็นข้าวไอ้แทงใช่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 
ว่าไอเจเงียบเชียร์ไม่พูดเลย
อืม
เออดิไอ้เหี้ย
เม้มเม้ม